เหลวไหลนะเราไม่ได้ส่งเทียบเชิญให้เย็นซื่อจือ บางทีเขาอาจจะแค่ผ่านมา
นั่นหลินจืออ๋องก็มาด้วยพี่โหยท่านมีหน้ามีตาเกินไปแล้วนะ
ดูสิเดินมาแล้ว
เยหลิน เดินซะเร็วรอข้าด้วยสิ
มาก็มาแล้วรีบช่วยข้าหาเร็ว
คารวะท่านอ๋องคารวะ
คารวะท่านอ๋อง
เอาละไม่ต้องมากพิธีข้าถามหน่อยเจียงสือหนิงอยู่ไหน
ให้เจ้าได้รับบทเรียนซะบ้าง
นางคนชั้นต่ำ
หยุดนะ
เย็นซื่อจือมาหาเจียงเสวียนหนิงเหรอสองคนนี้คงไม่ได้
อย่าพูดเหลวไหลเยียนซื่อจือจะไปชอบนางได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่ดูไม่น่าจะใช่นะ
แย่แล้วมีคนตกน้ำ
คนตกน้ำเหรอ
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้อะ
ไปดูกันเถอะ
ไปรีบไปดูสิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไปดูสิ หนังคนชั้นต่ำจับกดน้ำให้หายไปนะเฮ้ยโอ้
หลีกไปเลย โอ้โอ้
โอ้โอ้ ฟางอินฟางอินเจ้าเป็นใครกันมีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องพวกเรา ฟางอินฟางอินฟางอิน อ๋อ เกือบทำคนตายยังจะมาว่าข้ายุ่งอีกเหรอแล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้าล่ะฮะ
นี่เจ้า
อุ้ย
ตกน้ำเหรอ
อ๋อ
เร็วรีบไปดูสิ
อุ้ย มากันเต็มเลย
ทำไมเจ้ามีสภาพแบบนี้
เป็นแม่นางของโจรไหนกันน่ะ
ข้าไม่เป็นไร อุ้ย โอ้ย ช้าก่อน
คุณหนูรองมีอะไรอีกล่ะมาเป็นแขกที่บ้านคนอื่นแต่กลับวิ่งวุ่นไปทั่วเกิดมาเพิ่งจะเคยพบยังไงก็มาจากบ้านนอกช่างดักดานนัก
บ่าวเฒ่าสั่งสอนคุณหนู เรื่องที่บ่าวไพร่รังแกเจ้านาย ข้าก็เพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรก
ใช่ใช่
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะนางทำร้ายคนได้นะ
แรงเหมือนกันนะเนี่ย
จะพูดจาเหลวไหลอะไรกันก็แค่เบาไพร่ล้อเล่นกันและเกิดพลั้งมือขึ้น
ใจดำจริงๆบ้านข้าไม่เห็นทำอย่างนี้ แม่นางคนนี้เป็นคุณหนูจากอนุในจวนเจ้า กลายเป็นบ่าวไพร่ได้ยังไง
งั้นเจ้าไม่มีสิทธิ์ยุ่งเรื่องในตระกูลข้าข้าจะจัดการเอง
ข้าเป็นคนจะช่วยนาง ข้าก็ต้องปกป้องนางอยู่ละ โยเย่ ถ้าให้ข้าเห็นเจ้าในศาลเตี้ย รังแกน้องสาวอีกครั้ง หากข้าจะสั่งสอนเจ้าบ้างก็อย่ามาโทษกันนะ